โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะอยู่ผมกูวิง Channel แล้วก็ผมนะฮะริวนะ วันนี้เราอยู่ Commander หนึ่งห้าดาวนะทุกคนเห็นใช่ไหมครับ มันคือดาวอาถรรพ์ใช่ไหมทุกคน เขาบอกว่าดาวอาถรรพ์ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะให้เด็กมาแบกนะ <laughs> ก็เดี๋ยวให้เด็กมันเชิญนะนะฮะ เชิญมาสิ เออนี่ ไอเอริกฟิตเนอร์ให้ไอห้องน้ำนะฮะเรียกมันห้องน้ำนะฮะ <laughs> ก็ตอนนี้เรา Commander หนึ่งห้าดาวแล้วก็เป็นอาดาวอาถรรพ์ก่อนขึ้นคอนนะ มาดูกันว่ามันจะเป็นครั้งแรกหรือเปล่าที่ goldwing Channel จะได้ขึ้นคอนนะฮะ ก็เดี๋ยวเป็นยังไงก็ไปดูในตัวเกมกันเลยนะฮะ
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
เฮ้ย เอลิก ลุย เอลิก ลิกเตอร์มันนี่นี่ไปตีป้อม ลุย ตี ตี คอน คอน กูคอนเอา <laughs> ดีใจเหมือนกู ดีใจเหมือนแม่งถึงวันเกิดกู อืมขึ้นสักทีสัตว์เอ้ย กูจะได้กรอบแม่งเหมือนชาวบ้านชาวช่องก็สักที เอาว่าอย่างนั้นกูก็ได้ที่สาม คอนหนึ่งดาว อวดเพื่อนสิรออะไร ชี้ มันก็ยังโม้อยู่ดีนะฮะ ไอเอลิก อีเหี้ย มึงไปโผล่ในคลิปไหนกูอยากรู้ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะ ตรงนี้ไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ